มาเตรียมเครื่องสำหรับ dev เพิ่มเติมกันครับ โดยในขั้นแรกผมจะสร้างโฟลเดอร์ dev ไว้ใน root ครับ เพื่อเป็นโฟลเดอร์หลักไว้เก็บพวกโปรเจกต์ต่างๆ จากนั้นก็ทำการติดตั้ง Composer ครับ ใช้ Homebrew เช่นเคย รันคำสั่ง brew install composer ได้เลยครับตอนนี้ก็ติดตั้ง Composer ลงในเครื่องเรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะติดตั้ง Node.js ก็รันคำสั่ง brew install nvm จากนั้นให้โหลด config ขึ้นมาครับ ด้วยคำสั่ง source จะเห็นว่ามัน error ครับ เพราะว่าเรายังไม่มีโปรไฟล์ config ของตัวนี้ครับ ก็ใช้คำสั่ง touch สร้างไฟล์ config ขึ้นมาใน root ครับ จากนั้นก็ใช้ nano ครับ เข้าไปแก้ไขไฟล์ config สิ่งที่เราจะเพิ่มไปในนี้นะครับ ก็จะเป็น export กับ source ครับ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วก็ให้ทำการเซฟไฟล์ config ครับ แล้วรันคำสั่ง source ชี้ไปที่ root แล้วก็ชื่อไฟล์ครับ ซึ่งของผมจะใช้ .zshrc ครับ จากนั้นก็รันคำสั่ง nvm install ได้เลยครับ เราใช้คำสั่ง node -v แล้วก็ npm -v ถ้าขึ้นเลขเวอร์ชันก็แสดงว่าติดตั้งทั้ง Node และ npm เรียบร้อยครับ